ต้องเรียนว่า สิ่งที่ ผมได้มีการเปิดนะครับ วิดีโอภาพและเสียงนะ เรื่องของคุณหมอ ที่จะทำกับ บาดแผลของน้องแตงโมนะ ก็เป็นหลักฐานสำคัญชิ้นหนึ่ง นะ แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ กระบวนการที่มีการดำเนินการเรื่อง จี พี เอส ต่างๆที่เราได้มีการเปิดเผยนะ วันนี้เนี่ยเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง นะครับได้มีการแถลงโต้ผมในเรื่องของว่าทุกอย่างทำตามกรอบของกฎหมาย ผมไม่อยากถามว่าทำการทำตามกรอบของกฎหมายอย่างไร นึกว่าศพเนี่ยเป็นของ นะครับเป็นทรัพย์สินของ แม่คุณแตงโมและในขณะนั้นเนี่ยได้มอบอำนาจนะครับหรือแต่งตั้งเนี่ยทนายกฤษณะนะครับเป็นทนายความที่ดูแลคดีนี้อยู่ ดังนั้นการที่พนักงานสอบสวนเนี่ยซึ่งเป็นอำนาจของพนักงานสอบสวนเนี่ยที่จะดำเนินการเนี่ยก็ต้องแจ้งให้คุณแม่ทราบต้องแจ้งให้ทนายกฤษณะทราบแต่กลับไม่ปรากฏว่า มีพนักงานสอบสวน นะครับหรือคุณหมอเนี่ยได้แจ้งให้กับคุณแม่หรือทางทนายกฤษณะทราบโดยเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับกระบวนการต่างๆเหล่านี้ ถ้าเราไม่มีหลักฐานมาเปิดโปงนะครับกระบวนการอันชั่วร้ายเนี่ยของประเทศไทยเนี่ยในคดีความอัปยศครั้งนี้ มันก็คงไม่มีใครเห็นภาพต่างๆที่อยู่ใน นะครับตามวิดีโอที่เรา นะครับเอามาได้นะครับผมเรียนพี่น้องประชาชนคนในประเทศนะครับว่า ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยคดีนี้เหนื่อยในการชนกับอำนาจรัฐที่ไม่เป็นธรรมต่อไปต่อพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศก็ดูเอาแล้วกัน นะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขเนี่ยนะครับรับรู้เรื่องราวต่างๆมากมายรับรู้ทุกอย่างแต่วันนี้ก็จะมีการสั่งการให้ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งออกมาตอบโต้ผมในประเด็นต่างๆซึ่งก็ไม่มีสาระและแก่นสารเนื่องจากว่าเป็นการแถมากกว่า นะครับผมอยากเรียนท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับว่า เมื่อ รับรู้แล้วเนี่ยแต่ไม่ปฏิบัติตามกฎหมายนะครับเห็นพวกพ้องดีกว่าความถูกต้อง ในคดีนี้นะครับผมก็เรียนพี่น้องประชาชนคนในประเทศครับว่าผมอาจจะเป็นจะต้องดำเนินการนะครับในสิ่งที่ผมไม่อยากทำทำการที่ท่านไม่ย้ายพลตำรวจตรีวสันต์ออกจากคดีนี้เป็นเพราะว่าเป็นลูกรักหรือเปล่านะครับเป็นคนที่ทำบัญชีแต่งตั้งโยกย้ายหรือเปล่าถึงได้มีการไม่ยอมโยกย้ายตามที่มีปรากฏหลักฐานที่มีการยอมรับว่าตัวเองเนี่ยได้มีการผิดพลาดนะครับจากหลักฐานต่างๆซึ่งตัวเองเป็นผู้รับผิดชอบในเรื่องของการสืบสวนสอบสวน คดีนี้ถ้าไม่มีพลตำรวจตรีวสันต์ผมเชื่อผมยืนยันต่อพี่น้องประชาชนคนในประเทศเลยว่าคดีนี้จะได้คนร้ายตัวจริงมาลงโทษตามกฎหมายวันนี้ที่มันติดเนี่ยมันติดที่พลตำรวจตรีวสันต์เพียงคนเดียวนะครับผมบอกให้เลยว่าพลตำรวจตรีวสันต์เนี่ยนะครับ เป็นผู้ที่ดำเนินการเนี่ยทุกรูปแบบนะครับทำให้คดีนี้มีปัญหาถ้าลองลองย้ายพลตำรวจตรีวสันต์ออกจากคดีนี้และลองให้คนอื่นเข้ามาทำคดีแทนรับรองว่าคดีนี้นะครับผู้ใต้บังคับบัญชาในตำรวจภูธรภาคหนึ่งที่รักความเป็นธรรมนะครับที่ไม่เห็นด้วยกับพลตำรวจตรีวสันต์เนี่ยนะครับเขาพร้อมนะครับที่จะออกมา แฉทุกมิติออกมาที่จะออกมาบอกได้เลยว่าคดีนี้มันมีความลับลมคมในยังไงนะครับผมเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับว่า นะอีกไม่กี่วันแล้วครับจะมีการเปิดหลักฐานอีกชุดหนึ่งเป็นชุดที่สามนะครับจะเป็นที่โรงแรมเดิมนี่นะครับจะมีการเปิดอีกรอบหนึ่งผมคงไม่ให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่จะใช้วิธีมาตรการคือแฉอย่างเดียว เปิดให้พี่น้องประชาชนคนนั้นได้เห็นเห็นแล้วก็ไปดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่รัฐนะครับ ผมบอกให้เลยว่าเราจะดำเนินคดีเจ้าหน้าที่รัฐที่นะครับบิดเบือนข้อเท็จจริงทำพยานหลักฐานเป็นเท็จนะครับเพื่อทวงความยุติธรรมคืนให้กับน้องแตงโม ผมไม่สนใจเรื่องจะต้องไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนในคดีนี้นะครับเพราะผมไม่เชื่อมั่นในการทำงานของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งในการทำคดีที่จะต้องมีการสอบปากคำพวกผมในฐานะที่มีการกล่าวโทษนายแซน ตราบใดก็ตามที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยังไม่มีความยุติธรรมให้กับคดีนี้นะครับยังมีการที่ให้ออกมาตอบโต้ผมในตลอดเวลา ระวังจะพังทั้งระบบผมยืนยันนะครับว่าจะจะพังทั้งระบบ ผมบอกเลยว่าเราจะมีหลักฐานอีกมากมายนะครับที่เราได้รับมานะครับจากข้อมูลของแหล่งข่าวของเรา เราพร้อมนะครับที่จะเอาชีวิตแลกกับคดีนี้นะครับแล้วก็พร้อมที่จะเปิดหลักฐานชุดที่สามนะครับในวันที่สิบหกพฤษภาคมอีกรอบหนึ่งนะครับในวันที่สิบหกพฤษภาคมอีกรอบหนึ่งเพื่อเป็นการเปิดให้เห็นว่ามีกระบวนการยุติธรรมที่บิดเบี้ยว นะครับเที่ยวนี้ผมจะเปิดเนี่ยจะให้เห็นหนักกว่าเดิมอีก นะครับจะให้เห็นเลยว่า มีคนในในกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งทนดูความอัปยศไม่ไหวนะครับทนดูความอัปยศไม่ไหวนะ ถึงนำหลักฐานออกมาให้ นะครับนำหลักฐานออกมาให้อีก ซึ่งซึ่งเรื่องนี้ โทษใครไม่ได้หรอกครับ ต้องโทษพลตำรวจตรีวสันต์คนเดียวที่ต้องพิจารณาตัวเอง นะครับขอพิจารณาตัวเองย้ายออกจากสำนวนนี้ ผมว่าทุกอย่างมันก็จบ มันไม่ใช่เรื่องปัญหาคอขาดบาดตายเมื่อคุณผิดพลาดคุณยอมรับผิดต่อผบตรแล้ว คุณก็ควรพิจารณาตัวเองได้พลตำรวจตรีวสันต์นะครับออกจากนะครับคนที่ดูแลคดีนี้ ให้คนอื่นที่มีความรู้ความสามารถเข้ามาดำเนินคดีแทน ทุกอย่างมันก็จบแล้วก็ตั้งหน่วยงานกลางเข้ามาเสริมไม่ว่าจะเป็นกองปราบปรามนะหรือหน่วยงานอื่นเข้ามาเสริม ทุกอย่างผมว่ามันก็จะเกิดความโปร่งใสแล้วก็ได้รับความยุติธรรมเมื่อมีการตั้งกรรมการแล้วจะจะเป็นประมาทหรือจะเป็นฆาตกรรมเรามาพิสูจน์กัน นะครับแต่ต้องไม่มีพลตำรวจตรีวสันต์เข้ามาเป็นหัวหอกในคดีนี้เหมือนที่ผ่านมาที่มีการบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวนะครับตั้งแต่เรื่องของการเก็บตัวอย่าง ก็มีพลตำรวจตรีวสันต์เข้าไปดูแลไม่ใช่เหรอในการที่ไปอู่เก็บเรือ นะครับในการสอบสวนสืบสวนเนี่ยก็ไม่ใช่ว่ามีการจำลองหมูหรอกครับไม่ใช่เพราะมีการจำลองตุ๊กตาไม่ใช่ว่ามีการจำลองผ้าตุ๊กตาผ้า นะครับหรือแม้กระทั่งการนำศพ ออกมาจากห้องเก็บศพ นะครับโดยไม่ได้รับอนุญาตเนี่ยนะครับผมถามว่าคุณหมอเนี่ย นะครับมีการดำเนินการแบบนี้มันมีด้วยหรือในประเทศไทยที่มีการเอาใบพัดเรือซึ่งเป็นวัตถุพยานสำคัญ นะครับ นะครับคดีนี้ พรุ่งนี้เนี่ยนะครับ ผมก็จะมีการดำเนินการกับพนักงานสอบสวนแล้วก็คณะพนักงานชุดนี้นะครับชุดพนักงานสอบสวนเนี่ยทั้งชุดเนี่ยนะครับกับคุณหมอนะครับนิติเวชนะครับหลายข้อหาด้วยกันนะ ผมบอกได้เลยว่า ผมไม่สนใจหรอกครับว่าผมจะถูกกี่คดีผมจะถูกกลั่นแกล้งกี่คดีแต่เราพร้อมที่จะชนพร้อมที่จะต่อสู้เพื่อความถูกต้อง ไม่มีใครมาบังคับผมได้หรอกครับว่า วันนี้เนี่ยมาเจรจาผมทุกครั้งเนี่ยก็จะให้ผมบอกว่าเป็นคดีที่ประมาทนะครับเพราะมีคุณมีธงตั้งไว้อยู่แล้วเมื่อธงคุณตั้งไว้นะครับเป็นคดีประมาทนะผมก็บอกเลยว่าผมยืนยันว่ามันไม่ใช่คดีประมาทมันเป็นคดีฆาตกรรมแต่วันนี้ที่มันติดปัญหาเนี่ยมันติดที่พลตำรวจตรีวสันต์ต้องยอมเสียสละเพื่อรักษาองค์กรไว้โดยการสละไม่รับไม่รับตำแหน่ง ในการสืบสวนหรือถอนตัวออกจากคดีนี้ซะ ทุกอย่างมันก็จะดีขึ้น นะครับ นะครับพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรนะครับผมยังเคารพนะครับเพราะว่าท่านเป็นคนดีแต่ถ้าหากท่านยังไม่มีการแก้ไขไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมบอกให้เลยว่าคดีนี้มันจบไม่ได้หรอกครับมันมีแต่การต่อสู้กันแล้วก็มีการฟ้องร้องกันมากมายไม่รู้กี่ร้อยคดีแหละรับรองได้ผมไม่ได้กลัวเลยเรื่องจะถูกตำรวจดำเนินคดีห้าสิบคดีร้อยคดีนะครับเหมือนที่คนบางคนพูด ผมพร้อมสละนะครับทุกอย่างที่จะต่อสู้กับการเอาความถูกต้องมากกว่าความถูกใจ นะผมเรียนนะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันไม่ใช่คดีนี้มันไม่ใช่แน่นอน มันไม่ใช่คดีประมาท นะครับมันไม่ได้เกิดจากคดีประมาทเมื่อคุณเอาแซมมาโตตั้ง นะความผิดพลาดของคุณก็คือเมื่อคุณฟันธงไปแล้วมีธงไปแล้ว สุดท้ายคดีมันก็เลยบิดเบี้ยว นะครับ คุณรอดูวันที่สิบหกอีกรอบหนึ่ง ทีนี้คุณจะได้เห็นและคุณจะได้ยอมรับสักที นะครับ มันเป็นหลักฐานที่เราบอกได้เลยว่าเป็นหลักฐานอีกชิ้นหนึ่งสำคัญ ที่เราจะต้องเปิดอีกรอบหนึ่งให้พี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศเห็นความอัปยศของการทำคดีนี้นะครับ โดยการสร้างพยานหลักฐานอันเป็นเท็จอีกชุดหนึ่ง ผมบอกแล้วผมมียังมีอีกสองชุดนะครับที่ยังเก็บเอาไว้ นะที่จะพร้อมที่จะเอาออกมาร่วมกันดำเนินคดีกับคนบนเรือ บางคนที่นะครับ เป็นพิรุธน่าสงสัย วันนี้นะครับ เราจะทำจนถึงที่สุดนะ ผมไม่สนใจแล้วครับแม่จะออกมาด่าผมยังไงก็ช่างนะแม่น้องแตงโมจะออกมาด่าผมยังไงก็ช่างหรือจะมาวิพากษ์วิจารณ์ยังไงก็ช่างไปฟ้องผมไปดูมาตราพรบคอมมาตราสิบหกก่อน นะครับการนำภาพศพออกมาเปิดเผย นะครับโดยเป็นการเพื่อประโยชน์สาธารณะ นะครับแล้วก็เพื่อเป็นพยานหลักฐานไม่มีความผิดตามกฎหมายนะครับ อันนี้ คุณเป็นคนส่งกฎหมายผมเองนะ ไอ้ห้อยนะครับคุณเป็นคนส่งกฎหมายผมเองคุณรู้อยู่แล้วมาตราสิบหกวันนี้ผมไม่ได้เปิดเผยทางพรบคอมพิวเตอร์ นะครับผมเปิดเผยทางโปรเจคเตอร์ นะครับการนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เป็นเท็จตามมาตราสิบหกเนี่ยจะต้องนำเข้าสู่ระบบโดยคอมพิวเตอร์แต่ผมผ่านระบบโปรเจคเตอร์ นะครับอย่าโชว์โง่นะสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเราผ่านระบบโปรเจคเตอร์ไม่ใช่ระบบคอมพิวเตอร์ดังนั้นจึงไม่มีความผิดตามกฎหมายแล้วก็สิ่งที่เรานำเสนอเนี่ยนำเสนอเพื่อประโยชน์สาธารณะ นะครับไม่ เนี่ยนะครับผมยืนยันนะครับว่า เราจะสู้ต่อไปนะ ถึงจะสู้ได้ไม่ได้ก็ขอให้ได้สู้เต็มที่เพื่อแตงโมแล้วก็เพื่อพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศที่จะต้องตกเป็นเหยื่ออาชญากรรมแบบนี้นะครับ ทุกอย่าง เราจะสู้ จนถึงที่สุดนะครับ จนกว่าจะมีการย้ายพลตำรวจตรีวสันต์ออกจากกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งหรือไม่ก็ต้องมีคำสั่งนะครับย้ายพลตำรวจตรีวสันต์ออกจากสำนวนคดีนี้โดยไม่ให้ยุ่งเกี่ยวไม่พอ ควรจะย้ายมาอยู่สปก.ชั่วคราวจนกว่าคดีถึงที่สุดก่อน แล้วเมื่อคดีถึงที่สุดแล้วนะครับค่อยมาว่ากันนะครับผมยืนยันนะครับว่าผมกับพลตำรวจตรีวสันต์เนี่ยรู้จักกันมาห้าปีไม่เคยมีเรื่องผิดใจกันมาก่อนแต่เรื่องนี้คือเป็นเรื่องของความเห็นที่ไม่ตรงกันนะครับเขามองว่าเป็นเรื่องของประมาทแต่เรามองเป็นเรื่องฆาตกรรมแต่แต่ว่าการที่เรามองเขาว่า สิ่งที่เขาทำ ผิดเพี้ยนเนี่ย มันไม่ใช่เกิดจากระบบธรรมชาติ นะเส้นผมที่มีการเก็บก็ไม่ใช่เส้นผมระบบธรรมชาติดังนั้นเนี่ยนะครับก็รอดูต่อไปว่าจะมีคนถูกดำเนินคดีคดีนี้กี่คนนะครับตอนนี้ผมก็มีการดำเนินคดีกับพนักงานสอบสวนนะครับทั้งหมดทุกทั้งทุกทั้งหมดนะครับแล้วก็คณะพนักงานสืบสวนทั้งหมด นะแล้วก็ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวรองผู้ ตัวผู้การนะครับศูนย์สืบภาคหนึ่งนะพรุ่งนี้ก็จะเป็นคิวของหมอนะครับคิวของหมอกับพวกทั้งหมดเหมือนกัน นะครับก็รอดูว่าใครจะโดนคดีซ้ำๆกี่คดี ผมผมมองได้เลยว่าการที่จะมาแจ้งความผมเนี่ยผมไม่กังวลเลยนะครับ แล้วผมจะได้ดูว่าเมื่อกระบวนการขึ้นสู่ศาลเนี่ย นะใครจะแน่ที่จะต้องบาดเจ็บ ผมไม่กลัวแล้วครับผมอายุห้าสิบห้าแล้วนะ ติดคุกเพื่อชาติจะเป็นอะไรไปแต่พวกคุณเป็นตำรวจเนี่ยถ้าคุณติดคุกติดตารางนะครับคุณถูกให้ออกราชการ อีกสี่เดือนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะเกษียณอายุราชการแล้วนะครับ ผมไม่ได้กังวลเลยนะครับเพราะท่านก็ไม่มีอำนาจแล้วนะแต่พวกคุณเนี่ยที่เป็นตำรวจเนี่ยนะครับยังอยู่ในราชการอีกหลายปีบางคนเนี่ยยังอยู่ราชการถึงยี่สิบปีสามสิบปี แต่คุณถูกดำเนินคดีเนี่ยในคดีน้องแตงโมเนี่ยนะครับหลายๆคดีผมว่าคุณเหนื่อยนะครับคดีแตงโมเนี่ย มันมีอะไรเยอะนะครับที่จะต้องเปิดเผยที่จะต้องสู้กันที่ซ่อนอยู่ นะดังนั้นเนี่ยใครจะบอกว่ามันเป็น พยานหลักฐานกิ๊กก๊อกก็ว่าแล้วแต่เข้าไป แต่สำหรับผมเนี่ยวันอย่างน้อยวันนี้ ประชาชนและสื่อมวลชนได้เห็นอะไรที่มันเป็นสิ่งที่สะท้อนปัญหาของ ความกระบวนการยุติธรรมนะครับที่สะท้อนปัญหาให้เห็นถึงการบิดเบี้ยวของกระบวนการยุติธรรมตั้งแต่เริ่มต้นเม็ดแรกนะครับจนถึงวันนี้เนี่ยนะผมเชื่อว่าอัยการเนี่ย ก็อย่าทำผิดกฎหมายโดยการสั่งให้ไปทำอะไรล่วงหน้าโดยไม่ได้สั่งเป็นด้วยเอกสารหรือสั่งให้สอบเพิ่มเติมแต่เป็นการสั่งด้วยวาจานะครับผมผมทราบมาว่ามีการสั่งให้ไปทำเอกสารเอกสารนั้นเอกสารนี่โดยเป็นการสั่งปากเปล่าโดยที่ไม่ได้สั่งเป็นด้วยการสอบเพิ่มเติมนะครับต้องระวังนะครับที่มาของเอกสารต่างๆหรือ การออกคำสั่งต่างๆเนี่ย ระวังจะไม่ชอบด้วยกฎหมายซะเองและท่านอัยการท่านจะต้องตกเป็นจำเลยซะเองนะครับเท่าที่ผม